สวัสดีครับท่านผู้ฟัง DoYang Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่า สมิงโหงพราย มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยเตอร์แก่งคอยและขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ เสียงปืนที่ดังขึ้นอย่างกึกก้องกัปนาทในป่าดงพญาไฟในเวลานี้นั้น มันก็คือเสียงของกลุ่มนักล่าอย่างพวกผม ที่กำลังปลิดชีพเหยื่ออันโอชะ ซึ่งในแต่ละครั้งก็ล้วนแต่ได้สิ่งที่ต้องการกันมาอย่างสมใจ แต่มาในระยะหลังนี้เสียงปืนแก๊ปที่คุ้นเคยมันกลับไม่เคยแทบที่จะดังออกมาเนื่องจากสัตว์ป่าต่างๆมันกลับหายหน้าหายตาไปราวกับว่าพวกมันต่างพากันอพยพหนีหายเข้าไปในเขตป่าอนุรักษ์กันเสียหมดแล้ว ซึ่งหากมันเป็นอย่างนั้นกลุ่มพรานพื้นบ้านอย่างพวกผมก็คงจะต้องอยู่กันยากลำบากเนื่องจากต้องขาดแคลนอาหารอย่างจำพวกเนื้อที่มันนั้นสามารถทำเงินก้อนใหญ่ได้ค่อนข้างดี ในวันที่ผมค่อนข้างที่จะท้อแท้กับโชคชะตา ผมนั้นจึงได้เดินดิ่งตรงไปยังบ้านของพรานเฒ่าเพื่อหวังจะให้แกนั้นช่วยชี้ทางสว่างและให้แกนั้นช่วยหาทางออกกับเรื่องนี้ให้ ลำพังคนชาวป่าชาวดงอย่างผมก็คงจะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แต่เพียงเท่านี้ จนไม่นานมากนักการสนทนาระหว่างผมและพรานเฒ่าจึงได้เกิดขึ้น และมันก็เริ่มที่จะพอมีทางออกและทางแก้ไข โดยแกนั้นได้ตกลงปลงใจที่จะพาพวกผมเข้าไปล่าสัตว์ในจุดใหม่ โดยที่แกนั้นก็หวังว่าพวกผมจะได้สืบทอดเส้นทางของการล่าสัตว์ของแกเช่นกัน เออพวกมึงกลับไปเตรียมของกันได้เลยพรุ่งนี้เราจะไปกันไกลหน่อยไปจนเกือบถึงโคราชนั่นละเตรียมข้าวของกันไปให้พอด้วยนะกูจะพาพวกมึงไปล่าเอง เสียงของพรานเฒ่าบอกผมออกมาพร้อมๆกับความดีใจของผม และหลังจากนั้นผมจึงรีบไปบอกพรรคพวกกันในทันที ซึ่งหลายๆคนก็ต่างลงความเห็นว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างดีและทุกๆคนก็ต่างพร้อมใจที่จะเข้าป่าไปในครั้งนี้ แต่นั่นมันก็ค่อนข้างเป็นงานที่ลำบากเพราะในครั้งนี้พวกผมต้องเดินทางเข้าป่าไปค่อนข้างไกล แต่ถ้าหากสิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มค่าพรานป่าอย่างพวกผมก็ไม่มีอะไรที่จะเสียไปมากกว่านี้แล้ว และที่ผมได้รับรู้มานั่นก็คือพื้นที่แห่งนั้นมันเป็นพื้นที่ของป่าเขาใหญ่และสัตว์ป่าล้วนแต่ชุกชุม โดยส่วนตัวผมนั้นจึงค่อนข้างมั่นใจว่าการเข้าป่าไปในครั้งนี้มันน่าจะคุ้มค่าและทำกำไรให้แต่ละคนได้อย่างแน่นอน แต่พวกผมกลับไม่เคยคาดคิดเลยว่าพื้นที่แห่งนั้นมันจะมีอาถรรพ์ลึกลับซ่อนอยู่ จนพวกผมทุกๆคนแทบที่จะไม่มีลมหายใจกันกลับมา การเดินทางเข้าป่าอาถรรพ์เพื่อเข้าไปหาของยังชีพได้เริ่มต้นขึ้นในเวลาของช่วงสายๆของวันนั้น หลายๆคนต่างมีสีหน้าและแววตาแห่งความหวังและต่างก็พากันดีใจที่พรานเฒ่านั้นได้เป็นคนนำทางกลุ่มของพวกผม เพราะแกนั้นมีฝีมือค่อนข้างเก่งมาก และส่วนมากจุดหมายปลายทางที่แกพาไปในแต่ละครั้งนั้น มันก็ล้วนแต่สร้างความสุขสมหวังให้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็น่าที่จะรวมการออกป่าในครั้งนี้ด้วยนั่นเอง จนในที่สุดการเดินทางก็เหมือนจะมาหยุดตรงจุดหมายปลายทาง และแสงของพระอาทิตย์ก็เหมือนที่จะเริ่มลาลับฟ้าไปอย่างช้าๆ พร้อมๆกับการมาถึงของกลุ่มผู้ล่าอย่างพวกผม ทุกๆคนต่างไม่รอช้าที่จะจัดแจงที่พักแรมและห้างที่จะใช้นั่งซุ่มยิงสัตว์ป่ากัน และจากสายตาที่ผมได้สำรวจบริเวณรอบๆนี้แล้ว ที่แถวนี้ค่อนข้างที่จะมีสัตว์ป่าอยู่อย่างชุกชุม เพราะพวกมันได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้เต็มไปหมด และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนั่นก็คือ จุดบริเวณนี้มันมีดินโป่งอยู่ค่อนข้างมาก ยังไงเสียพวกมันก็จะต้องพากันมาชุมนุมที่นี่กันอย่างแน่นอน และผมนั้นก็ค่อนข้างมั่นใจว่ากลุ่มของพวกผมจะต้องได้สมหวังและได้สิ่งที่ต้องการกลับกันไปอย่างแน่นอน เฮ้ยพวกเรา ขึ้นนั่งห้างกันได้แล้ว เสียงของพรานเฒ่าเอ่ยปากบอกพวกผมออกมาก่อนที่ทุกๆคนจะพากันขึ้นนั่งห้างที่ได้ทำขึ้นมาชั่วคราวตามคำสั่งของพรานเฒ่า แสงของพระอาทิตย์เริ่มที่จะลาลับฟ้าไปอย่างช้าๆพร้อมๆกับบทเพลงของพงไพรในยามพลบค่ำที่มันกำลังส่งเสียงออกมาต้อนรับกลุ่มของพวกผมอย่างไม่ขาดสาย พร้อมๆกับเสียงของสายน้ำขนาดเล็กที่มันน่าจะอยู่ไม่ไกลจากจุดบริเวณนี้ บรรยากาศโดยทั่วไปในเวลานี้มันยิ่งทำให้ใครหลายๆคนต่างมั่นใจว่าจะได้สิ่งของที่ต้องการกลับไปอย่างแน่นอน แสงของพระจันทร์เริ่มทอแสงออกมา จนมันทำให้สายตาของใครหลายๆคนต่างเริ่มที่จะมองสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างชัดเจน และก็คงจะมีแต่การรอคอยเวลาที่จะได้ลั่นกระสุนไกปืนเพียงเท่านั้น สายลมเริ่มที่จะพัดพาความหนาวเหน็บเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เสียงของการเดินเหยียบกิ่งไม้ใบไม้แห้งเริ่มที่จะมีดังออกมาจากรอบๆป่าอาถรรพ์ แต่นั่นก็เป็นเพียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยเท่านั้นที่พวกมันกำลังออกมาหาอาหารกินตามธรรมชาติ พรานเฒ่าพูดออกมาเบาๆอีกครั้งราวกับว่าแกนั้นกำลังที่จะต้องการบอกอะไรพวกผม พวกเราจะล่าแต่สัตว์ใหญ่ๆสัตว์เล็กๆไม่ต้องเอาใครจะยิงอะไรให้มาถามกูก่อนนะ เสียงของพรานเฒ่ากำชับพวกผมสามสี่คนมาอีกครั้งพร้อมๆกับการพยักหน้าตอบรับของพวกผม เวลาเริ่มที่จะดึกเข้ามาทุกชั่วขณะ อันตรายจากป่ามรณะก็เริ่มที่จะคืบคลานเข้ามาหากลุ่มของพวกผมอย่างช้าๆ เพราะนี่มันก็เป็นเวลาหลังเที่ยงคืนมาแล้ว สายตาและประสาทการรับฟังของใครหลายคนก็ยังคงไม่มีวี่แววที่จะได้เห็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่อย่างพวกเก้งกวางหรือหมูป่าเลยสักตัว คงจะมีแต่ความเงียบงันและวังเวงที่มันเริ่มจะเข้ามาปกคลุมห้องหัวใจของพวกผมอย่างช้าๆจนในที่สุดสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เพราะจู่ๆพวกผมเริ่มที่จะมองเห็นสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่าง มันเริ่มลอยมายังจุดที่พวกผมกำลังนั่งห้าง และหากผมนั้นจำไม่ผิด สิ่งที่พวกผมกำลังได้เห็นกันในเวลานี้มันเหมือนจะเป็นลูกไฟสีเขียวที่มันมีขนาดเท่าบาทพระ และพวกมันก็กำลังลอยไปลอยมาอยู่รอบๆจุดที่พวกผมกำลังซุ่มดักยิงสัตว์กันอยู่ จะว่าแสงไฟพวกนั้นมันเป็นแสงไฟกระสือมันก็ไม่น่าที่จะใช่เลยเสียทีเดียวเพราะแสงของพวกมันแต่ละดวงล้วนแต่ติดสว่างและไม่มีกระพริบแต่อย่างใด แต่ที่แน่ๆมันน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างแน่นอน พรานเฒ่าเริ่มส่งสายตาพร้อมๆกับการส่งสัญญาณให้พวกผมนิ่งเงียบ เพื่อรอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาต่อจากนี้ จนในที่สุดแสงของลูกไฟประหลาดสี่ห้าดวงมันก็เริ่มที่จะแสดงอาการและท่าทีอะไรบางอย่างออกมา จนพวกผมนั้นอดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าพวกมันเป็นแสงของลูกไฟอะไรกันแน่ เพราะในเวลานี้แสงของลูกไฟแต่ละดวงมันเริ่มที่จะโฉบลงมายังจุดที่มีดินโป่ง พร้อมๆกับการไล่ล่าสัตว์เล็กๆอย่างจำพวกจิ้งหรีดราวกับว่าพวกมันกำลังไล่ตะครุบหาของกินอย่างไม่มีผิด จนในที่สุดสายตาของพวกผม ก็เริ่มที่จะมองเห็นความจริงอะไรบางอย่าง พวกมันกำลังปรากฏตัวขึ้นมาอย่างช้าๆแสงของดวงไฟจำนวนหลายๆดวงมันเริ่มที่จะเปลี่ยนสภาพไปและแสงไฟของพวกมันแต่ละดวงก็เริ่มที่จะดับลงไปอย่างพร้อมใจกัน ท่ามกลางแสงของเงาจันทร์ที่ส่องลงมายังพื้นดินก็พลันปรากฏร่างของสัตว์ใหญ่ที่ดุร้ายอย่างจำพวกเสือเข้ามาแทนที่ แสงของไฟฉายในมือผมเริ่มที่จะสาดแสงลงไปยังร่างที่ทะมึนดำ ที่พวกมันนั้นกำลังเดินสี่ขาและไล่ตะครุบหาอาหารของพวกมันอยู่ ซึ่งจากอาการที่พวกมันได้แสดงออกมามันก็ไม่น่าจะเป็นพฤติกรรมของพวกสัตว์จำพวกเจ้าป่าแต่อย่างใด แต่ในทางกลับกันดวงตาของพวกมันกลับส่งแสงสะท้อนออกมาเป็นสีเขียวเข้มตัดกับแสงไฟฉาย จนผมนั้นเริ่มที่จะหวาดหวั่นใจ ว่าพวกมันจะต้องรู้ที่หลบซ่อนของพวกผมอย่างแน่นอน ฉับพลันยังไม่ทันที่ผมจะเอ่ยปากถามอะไรออกมาเสียงของปืนกระบอกหนึ่งก็ดังขึ้นมาอย่างกึกก้อง เสียงของปืนแก๊ปพรานเฒ่าได้แผดดังออกมาอย่างกระทันหัน และแกนั้นก็ได้หันทิศทางการยิงไปยังจุดด้านหลังของพวกผม ซึ่งหลายๆคนต่างไม่ทันได้สังเกตเลยว่ามันได้มีลูกไฟอีกลูกหนึ่งที่มันได้แอบมาลอยอยู่ด้านหลังของพวกผมอย่างไม่รู้ตัว สิ้นเสียงปืนที่ดังออกมาก็เหมือนกับคราซวยเริ่มที่จะคืบคลานมาหากลุ่มของพวกผมอย่างช้าๆ เพราะทันทีที่เสียงของปืนได้สงบลง ร่างของไอ้เสือผีที่อยู่ด้านล่างมันก็เหมือนที่จะรู้ตัวและรู้ต้นตอของเสียง จนพวกมันทั้งหมดต่างพากันหันหน้ามามองยังกลุ่มของพวกผม ราวกับว่าพวกมันนั้นรู้แล้วว่าได้มีพวกผมแอบซ่อนตัวกันอยู่ที่นี่ เฮ้ยเตรียมตัว เสียงของพรานเฒ่าร้องฝ่าความมืดมิดออกมา จนหลายๆคนต่างรนรานที่จะตระเตรียมอาวุธคู่ใจ สิ้นเสียงที่แกได้บอกพวกผม ร่างของพวกไอ้เสือผีก็ต่างพากันหันหน้าขึ้นฟ้าพร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่งราวกับว่าพวกมันกำลังร้องเรียกหาพรรคพวกของมันเพื่อให้มาร่วมสมทบจัดการกับแขกผู้มาเยือน เสียงของปืนแก๊ปสี่ห้ากระบอกต่างพากันส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างไม่ขาดสาย เพราะในเวลานี้ไอ้พวกอสุรกายในคราบของเสือแต่ละตัวมันเริ่มที่จะปีนโจนทะยานขึ้นมายังห้าง และก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะปีนป่ายขึ้นมาได้อย่างชำนาญ คมกระสุนของปืนหลายๆกระบอกต่างไม่สามารถยับยั้งการปีนป่ายของพวกมันได้แต่อย่างใด ในทางกลับกัน พวกมันกลับเป็นฝ่ายที่จะรุกคืบเข้ามาหากลุ่มของพวกผม จนมันเริ่มที่จะเข้าใกล้ในระยะประชิดในระยะไม่กี่วาเท่านั้น หัวใจของแต่ละคนเริ่มที่จะเต้นแรงกันมากขึ้นเพราะพวกมันเริ่มที่จะคืบคลานเข้ามาในตัวห้างได้แล้ว เสียงปืนได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง และในครั้งนี้พรานเฒ่านั้นได้ระเบิดคมกระสุนใส่พวกมันในระยะประชิด จนพวกมันต้องตกลงจากต้นไม้และนอนร้องครวญครางออกมาอย่างไม่ขาดสาย บางเป็นเสียงของเสือ บางเป็นเสียงของคน บางเป็นเสียงของการกรีดร้องที่มีโทนเสียงค่อนข้างแหลม แต่พวกมันแต่ละตัวก็ล้วนแต่ได้รับบาดเจ็บกันค่อนข้างมาก จนในที่สุดพวกมันแต่ละตัวก็เริ่มที่จะกลายร่างเป็นคนแก่ ซึ่งมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่ละคนล้วนแต่มีผมหงอกยาวและใบหน้าที่เหี่ยวย่นและน่ากลัว ยังไม่ทันที่เหตุการณ์จะได้สงบลงไปพรานเฒ่าก็ได้ใช้ให้ผมส่องแสงของไฟฉายลงไปยังเบื้องล่างเพื่อสำรวจร่างของไอ้พวกผีอมนุษย์แต่ละตัว ว่าพวกมันนั้นได้รับบาดเจ็บมากน้อยกันเพียงใด ซึ่งจากสายตาของแต่ละคนที่ได้เห็นกันในเวลานี้ ร่างของหญิงชายที่แก่ชรายังคงนอนเกลิ้งไปเกลิ้งมาอยู่กับพื้นดิน และต่างพากันร้องส่งเสียงออกมาด้วยความเจ็บปวด นี่มันตัวอะไรกันผู้เฒ่ามันคือตัวอะไร เสียงของผมถามแกออกมาเบาๆ ก่อนที่ผมนั้นจะได้รับคำตอบมาจากปากของแก โหงพราย แถวนี้มีคนเลี้ยงโหงพราย โชคดีเหลือเกินที่ข้านำกระสุนลงอาคมมาด้วยไม่งั้นพวกเราเสร็จพวกมันแน่ ถึงว่าล่ะคืนนี้สัตว์ป่ามันหายไปไหนหมด เสียงของพรานเฒ่าบอกพวกผมออกมาก่อนที่แกนั้นจะทำท่าปีนลงมาจากห้างเพื่อทำอะไรบางอย่าง พวกมึงรอกูอยู่ที่นี่ ใช้ไฟและช่วยระวังหลังให้กูด้วย เห็นใครเข้ามายิงได้เลย เสียงของแกสั่งย้ำมาที่พวกผมอีกครั้งก่อนที่แกนั้นจะเริ่มปีนป่ายลงมาจากห้างอย่างช้าๆทันทีที่พรานเฒ่าได้เหยียบย่ำลงมายังพื้นดินแกนั้นก็ไม่รอช้ามือของแกชักมีดหมอคู่ใจออกมาพร้อมกับการเดินไปที่ร่างของพวกอมนุษย์พร้อมๆกับการใช้มีดหมออาคมจ้วงแทงลงไปยังร่างของพวกมัน จนพวกมันส่งเสียงร้องออกมาอย่างโหยหวนพร้อมกับร่างของพวกมันที่เหมือนจะเริ่มย่อยสลายหายไปในธุลีจนหมดสิ้น เหตุการณ์ต่างๆเริ่มที่จะกลับมาเป็นปกติ และตัวของพรานเฒ่าเองนั้นก็กำลังที่จะเดินกลับมาเพื่อปีนขึ้นมายังห้าง แต่ในช่วงขณะที่แกกำลังปีนขึ้นมายังห้าง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นมาอีกครั้ง เพราะจู่ๆในเวลานี้ ร่างของแกกลับร่วงหล่นลงอย่างกระทันหัน ด้วยเหตุที่มีตัวอะไรบางอย่างที่มันนั้นได้วิ่งฝ่าความมืดมิดมาอย่างรวดเร็ว จนพวกผมนั้นไม่สามารถที่จะลั่นคมกระสุนปืนช่วยแกได้ทันท่วงที มันจึงเป็นเหตุให้แกนั้นร่วงหล่นลงมาจากการปีนป่าย จนแกนั้นต้องมานอนจมลงอยู่กับพื้นดิน เสียงปืนของพวกผมมันได้ดังขึ้นมาอีกครั้งเพราะแต่ละคนในเวลานี้ต่างพากันร่วมใจยิงปืนของแต่ละคนออกมาและจุดหมายก็เห็นทีว่าคงจะเป็นร่างไอ้ปีศาจที่มันยังคงยืนจ้องมองเหยื่อของมันอย่างไม่ลดละสายตา เหตุการณ์เริ่มที่จะเลวร้ายลงไปอีกครั้ง ร่างของไอ้ปีศาจที่ผมนั้นคิดว่าน่าจะเป็นควายธนูตัวดำใหญ่ ในเวลานี้มันยังคงยืนอยู่อย่างไม่สะทกสะท้านกับคมกระสุนปืนของพวกผมเลย และมันก็เริ่มที่จะมีทีท่าที่จะวิ่งมาหาพรานเฒ่าในเวลาอันไม่ช้านี้ พรานเฒ่าในเวลานี้ต่างรู้ดีแก่ใจ ว่าแกนั้นคงจะไม่มีเรี่ยวแรงต่อสู้กับมันได้ แต่แกนั้นก็เหมือนที่จะมีของดีติดตัวมาเช่นกัน เพราะมือของแกก็เริ่มที่จะล้วงเข้าไปคว้าสิ่งของบางอย่างออกมา และมันก็เริ่มที่จะวิ่งโจนทะยานออกมาจากมือของแก ท่ามกลางความมืดมิดในป่าอาถรรพ์ในเวลานี้ก็เริ่มที่จะมีร่างบางร่างปรากฏขึ้นมาอยู่ที่ด้านหน้าของพรานเฒ่า ซึ่งจากสายตาที่พวกผมได้เห็นมันก็ได้เป็นร่างของวัวอีกตัว ที่มันนั้นยังคงยืนจ้องหน้าพร้อมที่จะต่อสู้ปกป้องชีวิตของพรานเฒ่านายของมันเช่นกัน การต่อสู้ของวัวธนูจอมอาคมทั้งสองตัวเริ่มเกิดขึ้นพร้อมๆกับพวกผมที่รีบพากันลงมาจากห้างเพื่อช่วยเหลือผู้โชคร้าย เสียงของเขาวัวสองตัวยังคงขวิดสู้กันอยู่อย่างเป็นระยะ ซึ่งหลังจากใช้เวลาไม่นานก็ดูเหมือนว่าวัวธนูของพรานเฒ่าจะเริ่มมีทีท่าที่จะชนะอย่างเห็นได้ชัดเจน จนในที่สุดการต่อสู้ของวัวอาคมทั้งสองตัวก็ได้จบลง พร้อมๆกับอีกฝ่ายที่ต้องร่นถอยไปด้วยความพ่ายแพ้ พรานเฒ่าในเวลานี้แกนั้นได้รับบาดเจ็บไม่มากเสียเท่าไร แต่แกนั้นก็ไม่สามารถที่จะปีนป่ายกลับขึ้นห้างไปได้อีกแล้วเพราะแกนั้นได้รับบาดเจ็บหลายที่ จนพวกผมต้องช่วยกันพามานั่งพักที่โคนต้นไม้ จัดเวรยามเฝ้ากันไว้ให้ดีไม่แน่มันอาจจะกลับมาอีก กูจะให้วัวธนูของกูช่วยดูให้อีกทาง เสียงของแกบอกพวกผมออกมาพร้อมๆกับพวกผมที่เริ่มจะจุดก่อไฟและเริ่มวางเวรยามตามที่แกสั่งมา เพราะนี่ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าจนเสียเต็มที ป่าแถบนี้มันช่างอันตรายเสียจริงๆเหตุการณ์ความสงบได้กลับมาหากลุ่มของพวกผมอีกครั้งพร้อมๆกับเวลาที่มันได้ล่วงเลยมาจนถึงรุ่งเช้า จนผมนั้นรู้สึกชื่นใจขึ้นมาเพราะมันก็ไม่น่าที่จะมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นมาอีกแล้ว จนในเวลาไม่นานกลุ่มของพวกผมทั้งหมดก็ต่างช่วยกันพยุงร่างของพรานเฒ่ากลับบ้านอย่างทุลักทุเล พร้อมๆกับความผิดหวังของแต่ละคน ที่ไม่สามารถได้สิ่งที่ต้องการกลับไปกันได้ แต่นั่นมันก็ยังดีกว่าที่หลายๆคนจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่ป่าแถบนี้ การเลี้ยงโหงพรายในปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่อย่างแพร่หลาย และจุดประสงค์หลักๆของการเลี้ยงผีพวกนี้คงจะไม่พ้นว่าเป็นการเลี้ยงเพื่อใช้งานตามจุดประสงค์ของนายของมัน หลังจากนั้นมากลุ่มนักล่าอย่างพวกผมก็ไม่คิดที่จะหวนกลับไปล่าสัตว์ในจุดป่าบริเวณแถบนั้นอีกเลย และนั่นก็คือเรื่องราวของสมิงโหงพราย ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟัง ฟังในวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ